สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ ในชุดจับวินนะคะ ชุดจับวินนะคะ เน้นๆที่2ตัวบนล่างนะคะสำหรับ3ตัวใครไปจับก็ได้นะคะสำหรับ3ตัวก็สามารถจับเองได้นะคะ แต่เราเน้นๆที่2ตัวบนล่างนะคะ เพราะว่ามาบ่อยแล้วก็มาทุกวันนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับชุดจับวิน2ตัวบนล่างนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 10 นะคะ เรามาสรุปของวันที่ 9 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ มาลุ้นแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะ วันนี้วัน ของวันที่ 9 นะคะ 381 นะคะ แล้วก็ 84 นะคะ 1 มี 8 ไม่มีนะคะ 4 มี 8 ไม่มีก็จบนะคะ รอบเฉพาะกิจ ก็ไปต่อด้วยรอบพิเศษกันเลยนะคะ รอบพิเศษนะคะ 0 6 9 แล้วก็ 2 1 นะคะ 0 6 9 2 1 6 มี 9 ไม่มี 1 ก็มี 2 ไม่มี รอบนี้ก็หลุดจุดปุ๊ดนะคะ ไม่มานะคะ ก็ไปต่อด้วยรอบปกติกันเลยนะคะ รอบปกตินะคะ 1 5 6 นะคะ แล้วก็ 0 5 0 มี 5 มีนะคะ 5 มี 6 มี 6 5 6 มาตรงๆเลยนะคะ ตัวที่ไม่ได้เน้น ตัวที่ไม่ได้เน้นเลยนะคะ แต่ก็สามารถเหมาได้นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ 15 ชุดนะคะ 15 ชุด ก็ 15 ชุดไปกลับก็ 30 นะคะ ก็พอได้อยู่ ถึงจะไม่ได้เยอะ แต่ก็ได้ 100% แน่นอนจ้ะ ไม่ผิดหวัง มากี่วันแล้วพี่น้อง 3 วันนะคะ มา 20 กว่าวันหลุดไปวันหนึ่ง อันนี้ก็มานับหนึ่งใหม่ 3 วัน วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ 4 วันติดนะคะ ชุดวิน 05 นะคะ 56 มาตรงๆ 05 มา 05 ตัวกลับนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลย ก็บอกอยู่นะคะว่ามาแล้วก็มีสิทธิ์มาอีกได้นะคะสำหรับฮานอยเนาะ ก็มาแนวทางซ้ำๆ ก็มานะคะ ตัวเน้นเราให้มา เน้นถูกคู่อยู่นะคะ คู่ 150 05 นะคะ ตัวกลับเนาะ ก็ไปต่อด้วยรอบ VIP นะคะ รอบ VIP ก็ 050 แล้วก็565นะคะเอาสับกันพี่น้องรอบปกติกับรอบ VIP ก็มาตัวเก่านะคะมาตัวเก่าเลย6556ตัวกลับนะคะ รอบพิเศษมาตัวตรง รอบ VIP มาตัวกลับอันนี้รอบพิเศษมาตัวกลับรอบปกติมาตัวตรงนะคะ ก็เข้านะคะ ส่วน3ตัวนะคะ รอบพิเศษนะคะ1เรามีนะคะ5เราก็มี6เราก็มี มาหมดเลยนะคะ3ตัวเนาะวันนี้ มาดูที่4นะคะวันนี้4มาไหม4มานะคะ4มาเฉพาะกิจนะคะ7นะคะที่ไม่มา7นอนหลับทับสิทธิ์ ส่วน0ก็มาแบบกระจายเหมือนกันนะคะ รอบพิเศษมาตัววิ่งนะคะรอบปกติก็ รอบปกติมา05นะคะมาตัวรูด แล้วก็รอบ VIP ก็มาทั้งตัววิ่งและก็ตัวรูดนะคะวันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ตามชุดวินนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ เข้าทุกวัน ทุกวันจริงๆนะคะ เพราะว่า ยีนไม่ได้คัดตัวเด่นที่ยีนคำนวณออกมาได้6ตัวเนาะไม่ได้คัดเอาออกนะคะ วันที่เอาออกวันนั้นพลาดเลย เอาออกไปคือคิดว่าจะไม่มาก็เลยคัดเอาตัวอื่นมาแทนนะคะตัวที่ไม่ได้คำนวณออกมาเนาะแต่อันนี้เป็นเลขคำนวณออกมาทุกตัวนะคะ ก็มาทุกวัน บางวันก็มา มากมาน้อยก็ขึ้นอยู่กับวันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาแบบโอ้ วันนี้ถ้าใครตามนี่ก็ปัง ปังมากนะคะเด้งบนเด้งล่างเนาะ ส่วนของวันที่8นี่ก็ เข้า3นอยเหมือนกันนะคะพิเศษปกติ VIP วันที่9นะคะเข้าปกติบนล่างแล้วก็ VIP บนล่างนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่10กันเลยนะคะสำหรับชุดจับวินนะคะ วันที่10นะคะเดือน10ปี64นะคะกับฮานอยนะคะ3นอย เฉพาะกิจไรใครจะลุ้นก็ได้นะคะเรา ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะชุดจับวิน เน้นๆที่2ตัวบนล่างนะคะไม่ผิดหวัง ชุดจับวินนะคะ ชุดจับวินวันนี้ของเรานะคะ ชุดจับวินของเราวันนี้นะคะก็จะมี 7 มี 8 มี 6 นะคะ มี 9 มี 0 มี 4 นะคะ ก็เน้นๆในขอบตารางเลยนะคะ อันนี้สูตร 1 นะคะ ก็ยังใช้ได้เดินดีทุกวันนะคะ พิเศษปกติ VIP นะคะ ส่วนมากก็จะมาพิเศษกับปกตินะคะ หญิงก็จะจับให้หมดเลยนะคะ มี 78 นะคะ 76 79 70 74 นะคะ 86 89 นะคะ 80 84 69 60 นะคะ แล้วก็ 64 90 94 แล้วก็ 04 นะคะ ก็ 15 ชุดเท่าเดิมนะคะ ก็ มีสิทธิ์มาได้ทุกหน่อยนะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมี 74 นะคะ 04 94 64 นะคะ 84 86 78 นะคะ ก็มาบ่อยนะคะ คู่นี้ 78 นะคะ แล้วก็ 67 นี่ 69 นี่ก็มาบ่อยนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ